ครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหานะครับในเรื่องเทอร์โมไดนามิกส์กันนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับดัดแปลงมาจากข้อ 46 นะครับหน้า 188 นะครับในหนังสือเรียนสสวทนะครับ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าในการอัดแก๊สอาร์กอน 1 กิโลโมลนะครับ 1 กิโลโมลก็คือ 1,000 โมลเนาะจากปริมาตร 24 ลูกบาศก์เมตรนะครับที่ 0 องศาเซลเซียสนะครับ 0 องศาเซลเซียสก็คือ 273 เคลวินนะครับ ความดัน 100,000 ปาสคาลนะครับ ให้มีปริมาตรนะครับ 14 ลูกบาศก์เมตร ก็คือจาก 24 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เหลือปริมาตรเป็น 14 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เพราะว่าอันนี้มันอัดแก๊สเนาะ ปริมาตรก็ลดลงถูกไหมครับ จาก 24 เหลือ 14 นะครับ โดยที่ความดันคงที่เนาะ เพราะเขาบอกว่าที่ความดันเดียวกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก่อนอัดกับหลังอัดความดันเท่าเดิมนะครับ เขาให้หาหลายอย่างเลยนะครับ ข้อนี้เนี่ยที่ยกข้อนี้มา ให้ทำนะเพราะว่า มันได้วัดความรู้หลายอย่างนะครับ ก็เลยน่าสนใจดีนะครับ กอไก่นะครับให้หางานในการอัดแก๊สนะครับในหน่วยเมกะจูลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดหางานแน่นอนใช้สูตรอะไรครับ ก็คือ W เท่ากับ P delta V เนาะ นะครับ โดยที่ P เนี่ยก็คือความดันนะครับของแก๊ส นะครับก็คือ 100,000 ปาสคาลนะครับ ส่วน delta V นะครับก็คือ ปริมาตรของแก๊สที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็คือ 14 ลูกบาศก์เมตรเนาะ ลบด้วย 24 ลูกบาศก์เมตรนะครับ อันนี้โอเคไหมครับ อันนี้คือปริมาตรตอนหลังนะครับ 14 ลูกบาศก์เมตร อันนี้คือปริมาตรตอนแรกก่อนอัดนะครับ 24 ลูกบาศก์เมตร เพราะนั้นเนี่ยก็คือปริมาตรลดลงนะครับ เพราะนั้นเนี่ย อันนี้ถ้าเกิดว่าคิดเลขออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ 1 ล้านถูกไหมครับ ก็อันนี้ลบกันได้ลบ10นะครับ อันนี้ 100,000 เพราะนั้นเนี่ยก็ได้ลบ1ล้าน นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ตอบ 1 เมกะจูลนะครับ อันนี้เข้าใจเนาะว่าทำไมได้ค่าเป็นลบนะครับ อันนี้ก็ถูกต้องนะสอดคล้องถูกไหมครับ เพราะเขาบอกว่างานในการอัดแก๊ส เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ในงานเป็นลบ อันนี้ขอไม่ขยายความแล้วนะครับ เพราะว่าผ่านมาหลายข้อแล้ว ว่างานเป็นลบมีความหมายอะไรนะครับ ขอไข่นะครับ อุณหภูมิของแก๊สหลังอัดในหน่วยนิวตันในหน่วยเคลวินนะครับ อันนี้ให้หาอุณหภูมิของแก๊สหลังอัดใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าให้หาอุณหภูมิเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ พวกสมการสถานะถูกไหมครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ย ก็คือเขาบอกว่า หลังอัดแก๊สนะครับ ก็รู้อะไรครับ รู้ความดันใช่ไหมครับ รู้ P นะครับ แล้วก็รู้ V นะครับ ส่วน ปริมาณแก๊สเราก็รู้เนาะใช่ไหมครับ N เล็กอะครับ ก็เข้าใจว่าอันนี้แก๊สอาร์กอนเราอยู่ในระบบปิดเนาะ เพราะนั้นเนี่ยปริมาณแก๊สก็น่าจะคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้ P รู้ V รู้ N นะครับ เราก็น่าจะใช้พวก สมการสถานะเนาะใช่ไหมครับ สมการสถานะเนี่ยมี2สมการเนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราเลือกใช้สมการนี้เพราะว่าเขาให้ n เล็กมานะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราจะหาอุณหภูมินะครับ เราก็ย้ายข้างนะครับ เพราะนั้นเนี่ยย้ายมาแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น PV หาร NR นะครับ โดยที่ P นี่ก็คือ 100,000 ปาสคาลถูกไหมครับ เพราะว่าเขาบอกว่าหลังอัดเนี่ย ก็คือความดัน ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ ก็คือ 100,000 ปาสคาลนะครับ หรือว่า 100,000 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ ส่วน volume นะครับก็คือ 14 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วน n ก็คือ 1,000 โมลนะครับ ส่วน R เนี่ยก็คือค่าคงที่ของแก๊สนะครับ 8.31 จูลต่อโมลเคลวินนะครับ เพราะนั้นเราก็ลองคิดเลขดูนะครับ ถ้าคิดเลขออกมาแล้วเนี่ย เราจะได้ว่าอุณหภูมิของแก๊สนะครับ หลังอัดนะครับ มันก็จะเป็น 168 เคลวินนะครับ โอเคไหมครับ อันนี้นักเรียนควรจะลองคิดเลขดูด้วยนะครับ เผื่อผมคิดเลขผิดนะครับ คอควายนะครับ ให้หาพลังงานภายในของแก๊สที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในหน่วยเมกะจูล อันนี้ให้หาพลังงานภายในของแก๊สที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือหาเดลต้า U นะครับ เพราะนั้นเนี่ยจะหาเดลต้า U มันก็มี2สมการให้เลือกเนาะนะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องเลือกสมการซ้ายถูกไหมครับ เพราะว่าเขาให้ n เล็กมาถูกไหมครับ ให้ปริมาณแก๊สมาหรือว่าให้จำนวนโมลของแก๊สมาเนาะ เราก็เลือกใช้สมการซ้ายนะครับ ซึ่งเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ n เล็กก็คือจำนวนโมลหรือปริมาณแก๊สนะครับ ก็คือ 1,000 โมลนะครับ ส่วน R ก็คือค่าคงที่ของแก๊สนะครับ 8.31 จูลต่อโมลเคลวินนะครับ ส่วนเดลต้า T นะครับ เราก็ ใช้ คำตอบจากข้อที่แล้วเนาะ เพราะว่าหลังการอัดแก๊สนะครับ อุณหภูมิมันคือ 168 เคลวินนะครับ ส่วนก่อนอัดเนี่ยก็คืออุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือ 273 เคลวินนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ถ้า ตรงนี้ผิดนะครับ 168 เคลวินผิด ขอไข่ผิด คอควายผิดตามนะครับ <laughs> อะไรอย่างนั้นนะ เพราะนั้นนะครับลองอันนี้ลองคิดเลขออกมานะครับ ถ้าคิดเลขออกมาแล้วเนี่ย ดูว่าได้เท่าผมหรือเปล่านะครับ อันนี้เนี่ยผมได้ 1,310,000 จูลนะครับ เพราะนั้นมันก็คือ 1.31 เมกะจูลนะครับ ลองคิดเลขดูด้วยนะครับ อย่าเพิ่งลอกเพลินนะครับ ทีนี้มาดูงองูนะครับ งองูเนี่ยแก๊สนะครับปลดปล่อยความร้อนออกมากี่เมกะจูลนะครับ อันนี้คือหา Q ถูกไหมครับ เพราะนั้นแน่นอนต้องใช้กฎข้อ1ของเทอร์โมไดนามิกส์นะครับ ก็คือหา Q นั่นเองนะครับ โดยที่เดลต้า U เนี่ยเราหามาแล้วจากข้อที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ก็คือ ลบ 1.31 เมกะจูลนะครับ ส่วนงานเนี่ยก็เอาจากข้อที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือลบ 1 เมกะจูลนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าข้อที่ผ่านมาคำตอบผิดนะครับ อีกข้อนี้คำตอบผิดตามนะครับ เพราะนั้นระวังด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้คิดเลขออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ ลบ 2.31 เมกะจูลนะครับ แสดงว่าแก๊สเนี่ย ปลดปล่อยความร้อนนะครับ หรือคายความร้อนออกมานะครับ 2.31 เมกะจูลนะครับ ก็หวังว่าโจทย์ตัวอย่างพวกนี้นะครับ จะทำให้นักเรียนเข้าใจ concept มากขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ